สนับสนุนโดย นายธนาคารประจำบ้าน เปลี่ยนหนี้สินสู่อิสรภาพทางการเงิน 10 เหตุผลทำไมต้องเลือกนายธนาคารประจำบ้าน ข้อ 1 ง่าย อยู่ที่ไหนก็คุยได้ พูดคุยผ่านไลน์ มีเจ้าหน้าที่คอยตอบข้อสงสัยทุกวัน ข้อ 2 เร็ว รู้ผลเบื้องต้นภายใน 1-3 วันทำการ หลังส่งเอกสารครบ ข้อ 3 สะดวก เตรียมเอกสารมาแค่ชุดเดียว ช่วยเตรียมเอกสารยื่นกู้ให้ทุกเคส งานเนี้ยบ เนียนกริบ ธนาคารเชื่อใจ อนุมัติเร็ว ข้อ 4 ข้อมูลครบ พูดคุยจนเคลียร์ เข้าใจทุกข้อสงสัย สรุปดีลที่ตั้งใจเป็นไฟล์เอกสาร ก่อนเซ็นแต่งตั้งนายหน้าให้ดำเนินการแทน ข้อ 5 เชื่อถือได้ ประสบการณ์มากกว่า 4 ปี การันตีด้วยลูกค้ากู้ผ่านมากกว่า 100 เคส ลงทุนคอนโดปล่อยเช่ามากกว่า 100 ห้อง บริษัทมีที่ตั้งชัดเจน เสียภาษีครบ คืนรายได้พัฒนาชุมชน ข้อ 6 เตรียมความพร้อมก่อนยื่นกู้ ปัญหาเรื่องภาระหนี้สูง วงเงินกู้ได้น้อย ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ เราให้คำแนะนำและช่วยแก้ปัญหาให้ครับ ข้อ 7 ไม่ต้องใช้เงินตัวเอง เงินจองห้อง ค่าใช้จ่ายวันโอน เช่น ค่าจดจำนอง อากรสแตมป์ ประกันอัคคีภัย ค่าโอนกรรมสิทธิ์ และค่าใช้จ่ายอื่นๆหากมี บริษัทสำรองจ่ายให้ทั้งหมด ไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลย ข้อ 8 มีบริการหลังการขาย หลังโอนกรรมสิทธิ์ งานตรวจรับห้อง 2-3 รอบ เช่น เช็ค defect เก็บรายละเอียดงาน บ้านคอนโด ให้อยู่ในสภาพดีที่สุดก่อนส่งมอบ บริการนี้ทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และสำหรับลูกค้าซื้อลงทุนปล่อยเช่า เราก็หาผู้เช่าให้ ส่วนใหญ่ได้ผู้เช่าเร็ว เพราะเราทำการตลาดรอไว้แล้ว ข้อ 9 ได้รับ cashback หรือส่วนลดเงินสดสูง คุ้มค่าแก่การลงทุน ได้รับทุกโครงการมากน้อยขึ้นอยู่กับโปรของโครงการนั้นๆ ค่าเฉลี่ยรับกันอยู่ 10-20% เยอะมากๆนะครับ เข้าหลักการลงทุนกำไรณตอนซื้อ ไม่ต้องไปรอลุ้นกำไรตอนขาย ข้อ 10 ราคาถูก ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยครับ จะจ่ายแพงกว่าไปทำไม ในเมื่อซื้อได้ถูกกว่า ทุกโครงการลูกค้านายธนาคารประจำบ้านได้ราคาถูกพิเศษ เพราะโครงการประหยัดค่าเช่าพื้นที่สำนักงาน ค่าใช้จ่ายพนักงาน ค่าการตลาดมูลค่ามหาศาล ตัดมาเป็นส่วนลดให้กับลูกค้านายธนาคารประจำบ้าน หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อาจารย์ทัศน์นายธนาคารประจำบ้าน การันตีครับ หากสนใจใช้บริการเราแอดไลน์มาที่ Line ID @นายธนาคาร พูดคุยกันก่อนได้ครับ หรือโทรมาที่สำนักงาน 02-334-0940 ถ้ามีโอกาสคงได้เจอกัน สวัสดีครับ ติดตามนายธนาคารประจำบ้านได้แล้ววันนี้ในช่อง YouTube ค้นหาคำว่า นายธนาคารประจำบ้าน ในรายการ CLUBHOUSE นายธนาคาร พูดคุยเกี่ยวกับข่าวอสังหาริมทรัพย์ และข่าวการเงินธนาคาร ช่องทางการรับชมในสื่อโซเชียล Facebook Line TikTok Instagram Twitter เนื้อหาเดียวกันกับในช่อง YouTube นะครับ ถนัดช่องทางไหนก็คลิกลิงก์เข้ามารับชมได้เลย เชื่อว่าจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน หากสนใจใช้บริการเรา ฝากขายบ้านที่ดิน ซื้อคอนโดลงทุนปล่อยเช่า รวมภาระหนี้เป็นก้อนเดียว ฝากชื่อเบอร์โทรให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้ในเว็บไซต์นายธนาคารประจำบ้าน .com หรือโทรมาที่สำนักงาน 02-334-0940 ขอบคุณครับ